สวัสดีค่ะ อยู่กับเพลงซ่าหมาแสบ วันนี้ผมเยอะมากเลย เพิ่งแกะผมอะ ดูดิ น่ารักไหม ผมก็ <laughs> ร้อน นี้เราจะสะบัดผมไปข้างหลังกัน วันนี้เราจะมากิน ตามหน้าปกคลิปเราจะมากินขนมทั้งหลายที่มีอยู่ในบ้านเราตอนนี้ค่ะ เพิ่งไปซื้อเลย ขนมที่เพิ่งไปซื้อ นี่ จุบจุบหลากสี แล้วก็มีขนมปลา มีห้าอันแต่เรากินไปแล้วอะ <laughs> คลิปต่อไปจะเป็นคลิปกินสลัด โอเค เรามาแกะอันที่หนึ่งกัน ขอตั้งกล้องก่อน เย้ เฮ้ย อะไรเนี่ย ตั้งดีๆ ขาตั้งกล้องมัน
ตะไคร้บ่มีใส่ก็พูดนะ
ขาตั้งกล้อง โอเค โอเค ทุกคน เมื่อกี้ ขอโทษสำหรับเสียงรบกวนทุกคนด้วยนะคะ ใครตกใจบ้าง ขอเลือกเป็นสีเหลืองแล้วกันนะคะ แกะ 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 ขออนุญาตใช้ฟัน เพราะมันจำเป็นจริงๆ จำเป็นจริงๆ จริงๆ จริงๆ แค่ตัดตรงนี้ออกไป ตรงนี้ออกไป ตัดตรงนี้ออกไป ขอใช้กอนะคะ กรรไกรในการช่วยเหลือ จะได้กินไหมเนี่ยวันเนี้ย แล้วก็จะตัดตรงนี้ออกไป เจ้ามี จะอุ้ย เกือบโดนมือ กลิ่นหอมจัง ก็สีเหลือง แต่ด้านในทำไมเป็นสีชมพูล่ะ ลองชิม อร่อย กินลิ้นจี่ อร่อย มาแล้ว เมื่อกี้ไปกินให้มันเป็นแบบนี้ เมื่อไหร่มันจะหมดเนี่ย กัดไม่เข้า ขออนุญาตกินให้หมดแล้วแกะสีต่อไปอีกหนึ่งสีเลย กินหมดแล้ว ว่าไงกันแม่ สีต่อไปจะเป็นสีอะไรดี เดี๋ยวเราปิดตาจับนะ อันนี้ปิดตานะ เอาวางที่พื้นนะ แล้วก็สลับ สลับ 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 สลับนะ โอเค ปิดตานะ ปิดตา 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 สลับ สลับ แล้วจับเอาสีนี้ เฮ้ย สีฟ้าทุกคน เราได้สีฟ้า อุ้ย ตั้งกล้องก่อนแป๊บนึง อุ้ย อุ้ย โอเค โอเค เรียบร้อย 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 ก็จะ โอเค กล้องเขย่าเยอะมาก อย่าดิ้น อย่าดิ้น กล้องอย่าดิ้น อย่าดิ้น ขาตั้งกล้องมันโยกเยกทุกคน เราไม่ได้เอาอะไรตั้งนะ ขวดน้ำตั้ง ล้อเล่น ไม่บอกว่าเอาอะไรตั้ง เพราะเราตั้งที่ไอ้โต๊ะที่กินข้าวแล้วมันโยกเยกนะทุกคน เดี๋ยวต้องไปซื้อโต๊ะใหม่แล้วไหมเนี่ย โยกเยกขนาดนี้ เอา บู เดี๋ยวเราเอาตั้งไว้ตรงนี้ก็ได้ เอาไว้ตรงขาก็ได้ แกะ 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 เร็วๆ รีบแกะ มีเวลาไม่มากนะ อ่ะ ทุกคน เดี๋ยวอันนี้ค่อยแกะนะ เราจะมารีวิวหิ้งกัน มันคือปลาเทนจัง สระเอ ทอทหาร ไม้เรวาที่เป็นเลข 8 ไม้ยมก แล้วก็เทนก็ต้องนอหนู แล้วก็จอจาน ไม้หันอากาศ งองู เทนจัง แกะกัน เดอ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  กลิ่นหอมมากเลย ได้กินแบบทาโร่เลยเดียว 2 เม็ด เอ้ย จะกินผงเข้าไปแล้วเนี่ย เออผงเข้าปาก เดี๋ยวไปสระผมนะ เออ กัดเหมือนหนูเลย อุ๊ กินพลาสติกเข้าไปด้วย เนี่ย ผมก็เข้าปากยังเนาะ ไม่กินนะกินมันธรรมดา เหมือนทาโร่ รส อะไรหรอ บาร์บีคิว ใส่เกลือผสมดั้งเดิม ประมาณนั้นอะ เขาไม่ได้จ่าย ช่วยชีวิต ว้าวฟื้นเลย เขาไม่ได้จ่าย แต่เราจ่าย วางตรงนี้ เดี๋ยวขอไปแกะก่อนนะ ไม่ปิดดีกว่า จบท้ายด้วย ทุกคนอยากจะลองให้ สีเหลืองด้านในสีชมพูใช่ไหม แต่สีฟ้า ด้านใน เป็นสีชมพูเหมือนเดิม อีกละโต๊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 ะ ปรับลงได้ไหมเนี่ยอ๋อไม่ได้ ตั้งตรงนี้เดี๋ยวมันตก ถ้าปรับลงก็ บัดขา ตั้งโต๊ะตั้งโต๊ะแป๊บนึงนะตัดก่อน ทุกคนเนี่ยโต๊ะนี้มันโยกเยกเนี่ยโต๊ะเนี้ยโต๊ะเนี้ย เห็นไหมมันโยกเยกอ่ะอย่าถ่ายเท้า โต๊ะเนี้ยมันโยกเยก ตรงเนี้ย เนี่ยมันโยกเยก มันชอบโยกเยก แต่ถ้ามันโยกเยกเบาๆก็ไม่ได้ยินเสียงนะดูนะเบาสุดแล้วนะเนี่ย มันโยกเยกด้วยนะดูนะ ดูนะ เห็นไหมมันโยกเยก ซึ่งเราก็ ตั้งไปแบบนี้แล้วก็ใช้ที่คล้องโทรศัพท์คล้องไว้แล้วมันตกใส่ขาแล้วมันบาดขาน้อง คล้องไว้แบบนี้ได้ไหมเนี่ย เออได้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  ก็มาชิมกัน <coughs> แต่รู้สึกกล้องมันไม่ตรง วาย อย่าตก อุ๊ย อะไรอ่ะ ไม่ตก มันเป็นแบบนี้ โอเค ใคร เดี๋ยวบอกก่อนเลยนะ จะเป็นคลิปด้วยอมยิ้ม ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วย บาย รักทุกคน นี่สีชมพู ดีดีดี ดูนะ ว้าว เสียงเหมือนตดเลย บาย